คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมในรายการ Well Life Entertain You by Triple Six Radio นะครับวันนี้เราพูดคุยถึงเกลือสินเธาว์ในพื้นที่ภาค Isan นะครับซึ่งมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะครับคำว่าก่อนประวัติศาสตร์หมายความว่ายังไม่มีการจารึกเป็นตัวอักษรซึ่งก่อนประวัติศาสตร์ของแต่ละพื้นที่จะมีการนับเวลานับอายุที่แตกต่างกันออกไปหมายความว่า จังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดร้อยเอ็ดอาจจะเข้าสู่ช่วงของประวัติศาสตร์แตกต่างกันขึ้นกับว่าเราจะค้นพบจารึกหรือว่ามีการใช้ตัวอักษรเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับยกตัวอย่างเช่นที่พื้นที่ อำเภอหนองฮีนะครับที่จารึกดอนขุมเงินก็ถือว่าเป็นจารึกแรกเริ่มในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ที่พระเจ้าจิตรเสนมา ครอบครองอาณาจักรที่นี่ในอาณาจักรเจนละก็จะเป็นจารึกในพุทธศตวรรษที่11นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ทุ่งกุลาย่านทุ่งกุลาก็เริ่มประมาณพุทธศตวรรษที่11นะครับการบอกว่าประวัติศาสตร์ได้เริ่มขึ้นแล้วมันจะมีความสำคัญตรงที่ทำให้เราทราบว่ามนุษย์ยุคก่อนเนี่ยเขามาครอบครองอาณาจักรครอบครองพื้นที่แล้วก็มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเกลือนะครับเกลือเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีมูลค่าสูงมากสมัยก่อนเนี่ยใครที่ครอบครองเกลือได้ก็ถือว่าเป็นอาณาจักรที่ร่ำรวยเกลือก็เลยถูกครอบครองโดยกษัตริย์ผู้ครองนครเป็นต้นนะครับ บ่อเกลือก็จะถูกจัดสรรปันส่วนมีการจัดสรรทรัพยากรและที่บ่อเกลือพันขันนะครับที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการผลิตเกลือที่มีประวัติอันยาวนานนะครับทำไมนักวิจัยถึงทราบว่าเกลือเนี่ยอยู่กับมนุษย์มาหลายพันปีหมื่นปีก็เนื่องจากว่าเวลาที่มนุษย์ยุคก่อนเนี่ยใช้ชีวิตก็จะมีการปั้นเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องปั้นดินเผาก็จะมีการใช้บรรจุเกลือสำหรับการใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคและเมื่อเราขุดค้นขุดลงไปในดินเนี่ยอาจจะหลายเมตรเป็นชั้นดินทางวัฒนธรรมนะครับก็จะพบลักษณะของภาชนะดินเผาที่มีเม็ดข้าวแล้วก็มีเกลือติดออกมาด้วยนั่นแสดงว่า มนุษย์สมัยก่อนเนี่ยรู้จักการเพาะปลูกรู้จักการปลูกข้าวรู้จักการใช้เกลือเพื่ออุปโภคบริโภคมาช้านานแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยที่พื้นที่บ่อพันขันเนี่ยก็พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประมาณอย่างต่ำ 2,500 ปีที่มีภาชนะดินเผาลวดลายเป็นภาชนะดินเผาแบบทุ่งกุลาแล้วก็ภาชนะดินเผาแบบร้อยเอ็ดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าร้อยเอ็ดแวร์นะครับก็จะมีเกลือติดอยู่และต่อมาเนี่ยก็เป็นยุคของขอมนะครับก็มีเส้นทางเกลือที่เอาเกลือจากตัวบ่อพันขันเนี่ยคาดว่าจะส่งไปที่โตเลสาบซึ่งมีปลาน้ำจืดอยู่เป็นจำนวนมากก็จะเกิดการแปรรูปเกิดการถนอมอาหารจำพวกปลาเป็นต้นก็เกิดปลาร้าปลาแดกนี่คือวัฒนธรรมนี่คือวิถีชีวิตของคนพื้นที่ภาค Isan ในสมัยก่อนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เกลือและในปัจจุบันก็มีแหล่งอุตสาหกรรมเกลือจำนวนมากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และก็เป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเกลือสินเธาว์ในพื้นที่ภาค Isan ก็คือ บริษัทอุตสาหกรรมเกลือที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าเกลือเนี่ยมีบทบาททั้งการเมืองการปกครอง เกลือมีบทบาทต่อวิถีชีวิต เกลือมีบทบาทต่อความอยู่ดีมีสุข Wellness ของคนทุกยุคทุกสมัยครับ